วันค่อยหายเหมือนน้ำดับไฟอวิวันชัยเย ราคันตุสุรักขันตุ
พายาพระสมิง
พระพุทธคุณัง
พายาพระสมิงพระธรรมเมตังพายาพระสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
สัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ตัวนอก
สัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆค่อยกลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีค่อยเคลื่อนเคราะห์เดือนค่อยคลายเคราะห์วันค่อยหาย
มันน้ำ
ดับไฟอวิวันชัยเย รักขันตุสุรักขันตุอุดรรัสมิงพระพุทธคุณนางอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยัง
วิวันชัยเยสัพพทุกข์
สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆค่อยกลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปี
ค่อยเคลื่อนเคราะห์เดือนค่อยคลายเคราะห์วันค่อยหาย
เหมือนน้ำดับไฟอวิวันชัยเย
รักขันตุสุรักขันตุ
อีสานรัสมิงพระพุทธคุณนางอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสานรัสมิงพระสังฆานัง
ทุกขโรคภยังวิวันชัยเย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆค่อยกลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีค่อยเคลื่อนเคราะห์เดือนค่อยคลายเคราะห์วันค่อยหายเหมือนน้ำดับไฟอวิวันชัยเย
รักขันตุสุรักขันตุ
อากาศรัสมิงพระพุทธคุณนางอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานัง
ทุกขโรคภยัง
วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์
สัพพเคราะห์
ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆค่อยกลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีค่อยเคลื่อน
เคราะห์เดือนค่อยคลายเคราะห์วัน
ค่อยหายเหมือนน้ำดับไฟอวิวันชัยเย รักขันตุสุรักขันตุปัทวีรัสมิงพระพุทธคุณนางปัทวีรัสมิงพระธรรมเมตังปัทวีรัสมิงพระสังฆานัง
ทุกขโรคภยังวิวันชัย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆค่อยกลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีค่อยเคลื่อนเคราะห์เดือนค่อยคลายเคราะห์วันค่อยหายเหมือนน้ำดับไฟอวิวันชัยเย รักขันตุสุรักขันตุอาโปรสมิงพระพุทธคุณนางอาโปรสมิงพระธรรมเมตังอาโปรสมิงพระสังฆานัง
ทุกขโรค
ขพยัง
วิวันชัยเย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆค่อยกลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีค่อยเคลื่อน
เคราะห์เดือนค่อยคลายเคราะห์วันค่อยหายเมื่อน้ำดับไฟ
อวิวันชัยเย รักขันตุสุรักขันตุเตโชรสมิงพระพุทธคุณนางเตโชรสมิงพระธรรมเมตังเตโชรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยัง
วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพ
สัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆค่อยกลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีค่อยเคลื่อนเคราะห์เดือนค่อยคลาย
เคราะห์วันค่อยหายเมื่อน้ำดับไฟ
อวิวันชัยเย รักขันตุสุรักขันตุวายโยรสมิงพระพุทธคุณนางวายโยรสมิงพระธรรมเมตังวายโยรสมิงพระสังฆานัง
ทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
สัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆก็ให้กลายเป็นดี
เคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีค่อยเคลื่อนเคราะห์เดือนค่อยคลาย
ก็วันค่อยหาย
เมื่อน้ำดับไฟอวิวันชัยเย รักขันตุสุรัก